สวัสดีครับทุกคน วันนี้ งานมาแล้วนะ จะบอกว่างานมาแล้ว เพราะว่า คอเย็นเนี่ย มันคว่ำหน้าเกินไป มันไม่เหมือนตอนที่เราติดตามบ้านตามผนังมันจะตั้งตรง อันเนี้ยรถเราอ่ะมันจะ โค้งๆหน่อยตรงขอบเนี่ยตรงขอบหลังคา แผ่นนี้มันก็จะเฉียงพอเฉียงพอติดไป มันคว่ำหน้า ทำให้น้ำอ่ะมันจะหยดมาเนี่ยช่องหัวจ่ายช่องจ่ายเนี่ยต่อไป มันจะมีน้ำมาด้วยเราก็จะได้นอนท่ามกลางธรรมชาติ น้ำตก งานเข้าที่เราเป็ดแล้วทีนี้ต้องแก้ไขนะ ก่อนที่จะ ไปวันนี้ก่อนที่จะเลยเถิดไปวันนี้ ต้องรีบแก้ไขซะก่อน เดี๋ยวมีวิธียังไงติดตามรับชมกันครับ หรือ พอนึกภาพตามออกไหมทีนี้ก็ยึดอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเหล็กนี้เจาะ ทะลุลงไปเลยยึดกับพวกนี้เลย แล้วตรงนี้ผมเชื่อมด้านหน้าไว้อย่างเดียวเชื่อมแต้มไว้ มัน นั่นยังไงเท่าไหร่ก็มันจะง้างจับได้นิดหน่อยแต่อันเนี้ยมันได้แล้วฝั่งนี้ ตรงนี้ก็คือบากไว้แล้วเดี๋ยวยึดตรงนี้เข้าไป เหมือนกันฝั่งนี้ก็น่าจะได้แล้ว แล้วเดี๋ยวก็ทำลงมาอย่างนี้ แนวตรงๆจะเป็นเหล็กนะไม่เป็นไม้เป็นเหล็ก ลงมาอย่างนี้แล้วก็มาล็อกเข้ากับฝั่งนี้ สวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละตรงนั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละจ้ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแพนณฐาบักกพรศรีเอิญค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละถูกแล้วอย่างนั้นเลยจ้ะ
แพนณฐาบักกพรศรีรวิทย์เองค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้ววันนี้ เห็นนัทถามมาทำอะไรคะมาทำอะไรให้ดูคะ
มาเต้นรำมาโชว์กระโปรงสวยๆบานๆให้ดูค่ะ
ถอยออกมาหน่อยจ้ะงั้นเดี๋ยวกล้องไม่เห็นกระโปรงนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้จ้ะอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นกระโปรงหมุนโชว์กล้องหน่อยแวบโอเคได้